อืมสวัสดีครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาดู tfex ก่อนนะ ดู tfex ก่อนนิดนึง ก็ตอนนี้อยู่ที่ แปดสามแปดจุดสอง นะ แต่แต่เรา short ไปที่ แปดสามสี่จุดสี่ ก็ที่สองร้อยกว่าสัญญานะ ตอนนี้ก็คือมันเด้งขึ้นมานะ ติดลบ ร้อยติดลบแสนกว่าบาทอะแสนหกอะแต่ความจริง short เนี่ยคือ short ตั้งแต่ เมื่อวานนะ เมื่อวานที่ เมื่อวานมันเปิดเปิดประมาณแปดสามเจ็ดอะแล้วก็ไล่ลงมา ความจริง short ตั้งแต่แปดสามเจ็ดแล้ว แล้วก็พอลงมาก็ short เพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยมาอยู่ที่ค่าเฉลี่ยที่ แปดสามสี่จุดสี่ นะ เออ ทีนี้ทีนี้มันเด้งขึ้นนะ มันก็ไม่ได้ลงนะ มัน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 ก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นเยอะนะ มันก็แกว่งอยู่ตรงนี้นะ ก็แกว่งไปแกว่งมาอะไรเงี้ย แต่ก็คือก็คือรอบเนี้ยก็ดูแล้ว ถ้าไม่ลงก็อาจจะต้องต้องดูก่อนนะ อาจจะดูวันนี้อาจจะไม่ได้ปิดอ่ะ อาจจะลองดูถ้าเกิดมันไม่มันไม่ยอมลงก็อาจจะ อาจอาจจะถือ อาจจะต้องอาจจะเปลี่ยนจาก short เป็น long นะ อันนี้ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน ว่า ช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ปีที่แล้วถึงปีเนี้ยตลาด ตลาด tfex อะตลาดหุ้นอะของไทยอะมันเป็นขาลง แต่มันไม่ได้ลงแบบเหมือนโควิดอะไรนะ มันลงแบบตึมๆอะมันจะเล่นคือถ้าเกิดจะเล่นเทรดแบบ ตามแนวโน้มมันจะมันจะอาจจะแบบ กำไรอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคิดว่าจะอาจจะขาดทุนหรือกำไรได้นิดนึงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นปีที่ยากนะ ตั้งแต่มกรามาจนถึงปีนี้ก็เป็นตั้งแต่มกรามาถึงตอนเนี้ย ตลาดตึมมากเลย คือมันก็ ถามว่าจะขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ ลงก็คือ ลงก็ลงไม่สุดนะ อืม ก็ไม่รู้จะยังไง ก็เดี๋ยวลองดูต่อแล้วกัน วันนี้ก็คือทดสอบดูว่า ทดสอบอาทิตย์ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เออ แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มี คือทดสอบดูอะเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะ เพิ่งเริ่มทำคลิป ก็เลยลองดู สำหรับทองอะทอง ทองพูดหน่อยๆก็ได้ ทองเพิ่งซื้อไปเมื่อ เนี่ย เพิ่งลองไป สามสี่ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ย เมื่อ เหมือนจะสองวันที่แล้วหรือวันที่แล้วจำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันลงไง ทองมันลงมา เมื่อก่อน เนี่ยมันแต่ก่อนมันอยู่ ประมาณสองสองพันสี่สิบอะอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมา หรือจำไม่ได้ว่าดูตอนกลางคืนมั้ง แล้วมันลงอยู่ๆมันก็ลงพรวดมาเลย เหลือ เหลือสองพันอะสองพันต้นๆอะก็เลยลอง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 เพิ่มมาหน่อยหน่อยนึง แต่ก่อนอะ ลองเพิ่ม จี เอฟ สิบ เจ ยี่สิบสี่ ไปนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ ตัวเนี้ย จี โอ เอช ยี่สิบห้า มันมีอยู่แล้วไง มีอยู่แล้วห้าสัญญา เพราะว่าถือมาเรื่อยๆ ลองสะสมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ ก็เลยทำให้เหมือนกับสองวันที่แล้วเราก็สะสมทองเพิ่มนะ เออ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้ว <laughs> แค่พูดแค่นี้ก็พอ เพิ่งเริ่มทำเลย ลกๆนิดนึง